ใครอยากเป็นเด็กสวนชีววิทยาปีนี้ฟังทางนี้ครับ วันนี้พี่กรมจะพาน้องๆมาฝึกทำข้อสอบพันธุศาสตร์สอวนกันนะครับ ซึ่งเป็นข้อสอบในปี 67 นะครับ ซึ่งข้อนี้ถ้าเกิดเด็กๆลองอ่านดูแล้วเนี่ยมันเป็นข้อที่ค่อนข้างยากนะครับ แต่พี่กรมมีเทคนิคหรือแนวทางในการวิเคราะห์ข้อสอบข้อนี้ครับที่เด็กๆ ไม่จำเป็นจะต้องคำนวณเลย ถ้าเกิดเด็กๆรู้นะครับหรือจำการทดลองของเมนเดลก่อนที่เราจะไปตะลุยข้อสอบข้อนี้กันครับเด็กๆช่วยกดหัวใจให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยครับใครที่สามารถทำข้อสอบข้อนี้ได้ด้วยตนเอง แล้วก็เข้าใจกับข้อสอบข้อนี้นะครับแล้วก็น้องๆคนไหนที่ไม่เข้าใจก็อย่าลืมกด save เอาไว้ดูย้อนหลังเพื่อทบทวนด้วยนะครับแชร์วิดีโอนี้นะครับให้กับเพื่อนๆที่ต้องการเป็นเด็กสวนในปีนี้ และคนที่คิดจะเทพันธุศาสตร์นะครับเผื่อจะได้มีแนวทางและความหวังในการทำข้อสอบพันธุศาสตร์มากขึ้นนั่นเองนะครับโอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับเพราะว่าพี่กรมจะลงคลิปใหม่เรื่อยๆให้น้องๆได้มาฝึกทำข้อสอบไปพร้อมกับพี่กรมถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยครับผม โจทย์ข้อนี้บอกว่าผสมแมลงหวี่โฮโมไซกัสซึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นโฮโมไซกัสแบบไหนเนาะนะครับในรุ่น P generation ในข้อใดจะให้ลูก F2 ที่มีจีโนไทป์เหมือนกับรุ่น P generation ในอัตราส่วน 6 ต่อ 12 ข้อนี้ครับพี่กรมลองนั่งทำแล้ว มันไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับคิดว่าน่าจะเกิดความผิดพลาดตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเปลี่ยนจาก ลักจีโนไทป์เนี่ยเป็นฟีโนไทป์ที่เหมือนกับรุ่น P generation เราสามารถหาคำตอบได้เป็น 6 ส่วน 16 แต่ถ้าเกิดเป็นจีโนไทป์นะครับจะไม่มีโอกาสที่จะได้ลูกรุ่น F2 นะครับที่มีอัตราส่วนเป็น 6 ต่อ 16 เลย เดี๋ยวพี่กรมลองทำแบบตามโจทย์เลยให้เด็กๆดูเลยว่ามันไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมาเป็น 6 ส่วน 16 เนาะโอเค ทีนี้ในการทดลองของเมนเดลในการทำ Dihybrid cross เนาะเริ่มต้นจากรุ่น P generation เมนเดลใช้ถั่วลันเตานะครับที่มีลักษณะต่างกัน 2 ลักษณะระหว่าง homozygous dominant นะครับ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ ผสมกับ homozygous recessive A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กเนาะ ทีนี้นะครับจะได้ลูกรุ่น F1 ออกมามีจีโนไทป์แบบเดียวก็คือ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กเป็น heterozygous นะครับในการทดลองของเมนเดลเนี่ยเมนเดลจะติดตามต่อในรุ่น F2 โดยให้ F1 เนี่ยครับผสมตัวเองเนาะโอเคอ่ะ F1 ผสมตัวเองก็จะได้ F2 ออกมาทีเนี้ยครับพี่กรมจะไม่ทำตาราง Punnett square ให้เด็กๆดูเนาะแต่เด็กๆจะต้องจำอัตราส่วนฟีโนไทป์นะครับย้ำอัตราส่วนฟีโนไทป์ในรุ่น F2 ให้ได้นะครับมันจะง่ายเลยทีนี้ถ้าเกิดเด็กๆจำได้เนาะโดยอัตราส่วนฟีโนไทป์นะครับในรุ่น F2 อ่ะเดี๋ยวเขียนก่อนอัตราส่วน ฟีโนไทป์ นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเด็กๆเชื่อว่าหลายคนคงจำได้ก็คือมีอัตราส่วนเป็น 9 นะครับต่อ 3 ต่อ 3 ต่อ 1 ทีนี้นะครับ 9 คืออะไร 3 คืออะไร 3 คืออะไร 1 คืออะไร เด็กๆจะต้องจำลักษณะหรือฟีโนไทป์ของ 9 3 3 1 ได้ด้วยเนาะอ่ะท่องตามพี่กรมเลย 9 ก็คือเป็นเด่นๆครับ ก็คือเป็นฟีโนไทป์เด่น เด่นเด่นส่วน 3 ก็คือเด่นด้อย นะครับส่วน 3 อีกตัวหนึ่งก็คือด้อยเด่นครับ ส่วน 1 ก็คือด้อยด้อย อ่ะโอเค พูดตามพี่กรมอีกครั้งครับ 9 ต่อ 3 ต่อ 3 ต่อ 1 เป็นเด่นเด่นเด่นด้อยด้อยเด่นด้อยด้อยยกตัวอย่างเช่น สมมติเราผสมต้นสูงดอกสีม่วงกับต้นเตี้ยดอกสีขาวใช่ไหมครับในรุ่น P generation และได้ F1 ออกมาเป็นต้นสูงดอกสีม่วง F1 ผสมตัวเองจะได้ F2 ออกมาเป็นต้นเด่นเด่นก็คือต้นสูงดอกสีม่วง เด่นด้อยก็คือต้นสูงดอกสีขาว ด้อยเด่นก็คือต้นเตี้ยดอกสีม่วง แล้วก็ด้อยด้อยก็คือต้นเตี้ยดอกสีขาวนั่นเองนะครับทีนี้ ถ้าเกิดโจทย์ข้อนี้ก็ถามว่าได้ลูกที่มีจีโนไทป์เนาะได้ลูกที่มีจีโนไทป์เหมือนกับ รุ่น P generation เราอยากได้จีโนไทป์นะครับจีโนไทป์ที่เหมือนกับรุ่น P generation ก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่เหมือนพ่อเนาะแล้วก็เหมือนแม่เอามาบวกกัน A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กเนาะเราจะใช้เทคนิคการผสมทีละคู่ยีนอะนะครับเทคนิคการผสมทีละคู่ยีนเคยสอนเด็กๆไปแล้วในคลิปหลาย ๆ คลิปก่อนหน้านี้ โดยนำจีโนไทป์ของรุ่น F1 มาผสมกันนะครับได้จีโนไทป์ของรุ่น F2 ที่มีลักษณะเหมือนพ่อและแม่เนาะโอเค คู่ยีนแรกคู่ยีน A ครับในรุ่น F1 นะครับพ่อเป็น A ใหญ่ A เล็กแม่เป็น A ใหญ่ A เล็ก cross กันได้ลูกเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็กและ A เล็ก A เล็กนั่นเองนะครับถามว่ามีจีโนไทป์เหมือนพ่อเท่ากับเท่าไหร่ A ใหญ่ A ใหญ่คือ1ส่วน4เหมือนแม่ A เล็ก A เล็กเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ1ส่วน4เช่นเดียวกัน ดังนั้นเราได้ความน่าจะเป็นของยีน A ที่เหมือนพ่อและที่เหมือนแม่แล้วนะครับต่อไปคูณกับความน่าจะเป็นของยีนที่ 2 ยีนที่ 2 ก็คือพ่อเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก แม่เป็น B ใหญ่ B เล็กนะครับอ่ะเอามา cross กัน ก็จะได้ออกมาเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก B ใหญ่ B เล็ก และ B เล็ก B เล็ก เหมือนพ่อคือ B ใหญ่ B ใหญ่ เด็กๆก็เอามาคูณนะครับ เหมือนแม่เท่ากับ1ส่วน4ก็เอามาคูณอ่ะเราเอา 2 ก้อนนี้นะครับมาบวกกันนะครับ ก็1ส่วน4คูณ1ส่วน4กลายเป็น1ส่วน16นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน1ส่วน4คูณ1ส่วน4เท่ากับ1ส่วน16 รวมกันก็เท่ากับ2ส่วน16 นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะไม่มีโอกาสที่จะได้ลูกออกมามีจีโนไทป์เป็นอัตราส่วนที่เหมือนพ่อแม่เป็น6ต่อ16 ได้เลยนะครับ อีกกรณีหนึ่งอ่ะสมมุติว่า เราสลับจีโนไทป์นะครับ เราสลับจีโนไทป์ในรุ่น P generation นิดนึงนะครับ ให้เป็นการผสมระหว่างเด่นเด่นกับ ระหว่างเด่นด้อยนะครับ เด่นด้อยซึ่งเป็น homo เหมือนกัน โดยที่ไม่ได้ระบุว่าเป็น homo แบบไหนเนาะแล้วก็แม่เป็นด้อยเด่นนะครับ แบบนี้นะครับ ผสมระหว่างเด่นด้อยกับด้อยเด่นอ่ะโอเค ทีนี้ รุ่น P generation ต้องสร้างแกมีดเนาะ แกมีดจากต้นพ่อก็จะได้เป็น A ใหญ่ B เล็ก แกมีดจากต้นแม่ก็จะเป็น A เล็ก B ใหญ่นะครับ เซลล์สืบพันธุ์ทั้ง 2 เซลล์มารวมกันได้ลูกออกมาเป็นรุ่น F1 มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก เด็กๆลองสังเกตนะครับ ไม่ว่าเราจะสลับจีโนไทป์ในรุ่น P generation เป็นแบบใดก็ตามนะครับ ในลักษณะนี้เราจะได้ลูกนะครับ เราจะได้ลูกรุ่น F1 เนี่ยนะครับเป็น heterozygous นะเป็น heterozygous ดังนั้นรุ่น F1 ผสมตัวเองก็จะได้ลูกรุ่น F2 นะครับที่เหมือนกับนะครับที่เหมือนกับการทำ Dihybrid cross ของเมนเดลตามปกติเลยนะครับก็จะได้อัตราส่วนฟีโนไทป์ออกมาเป็น 9 ต่อ 3 ต่อ 3 ต่อ 1 เช่นเดียวกันนะครับเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเด็กๆอยากรู้ลูกที่มีจีโนไทป์เหมือนพ่อเหมือนแม่เท่ากับเท่าไหร่ ก็ใช้เทคนิคการผสมทีละคู่ยีนนะครับแล้วนำความน่าจะเป็นแต่ละคู่ยีนมาคูณกันอ่ะลองดูเนาะสมมติพ่อเป็น A ใหญ่ A ใหญ่เนาะก็คือรุ่น P A ใหญ่ A ใหญ่ B เล็ก B เล็ก แม่เป็น A เล็ก A เล็ก B ใหญ่ B ใหญ่ ให้เด็กๆหาความน่าจะเป็นเหมือนที่สอนเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วเอามาบวกกันนะครับ โอเค F1 คู่ยีนแรกก็คือ A ใหญ่ A เล็ก cross กับ A ใหญ่ A เล็ก ได้ลูกออกมาเป็น A ใหญ่ A ใหญ่นะครับ อันนี้พี่กรมไม่ cross ให้ดูแล้ว เด็กๆน่าจะจำ pattern ได้เนาะ ผสมทีละคู่ยีน A ใหญ่ A เล็ก cross กับ A ใหญ่ A เล็กได้ A ใหญ่ A ใหญ่เท่ากับเท่าไหร่ครับ1ส่วน4นะครับ ได้ A เล็ก A เล็กก็เท่ากับ1ส่วน4นะครับ B ใหญ่ B เล็ก cross กับ B ใหญ่ B เล็ก ได้ลูกออกมาเป็น B เล็ก B เล็กกับ B ใหญ่ B ใหญ่เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ1ส่วน4เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ1ส่วน16บวก1ส่วน16เท่ากับ2ส่วน16 ดังนั้นเราจะได้ ลูกรุ่น F2 ที่มีจีโนไทป์เหมือนต้นพ่อและแม่ในรุ่น P generation เท่ากับ2ต่อ16นะครับ ซึ่งจะไม่ได้6ต่อ16 เลย ไม่ว่าเราจะสลับยังไงก็ตามนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาแก้ข้อสอบข้อนี้เนาะมาเป็นการหาลูก F2 ที่มีฟีโนไทป์ นะครับฟีโนไทป์เหมือนกับรุ่น P generation ในอัตราส่วน6ส่วน16เนี่ยมีโอกาสไหมมีแน่นอนโอเคมีแน่นอนอ่ะทีนี้นะครับเราลองมาใช้ 2 ตัวอย่างนี้เลยอันนี้แรกสมมติถ้าพี่กรมกำหนดให้รุ่น P generation เป็นการผสมระหว่าง homozygous dominant กับ homozygous recessive นะครับได้ลูก F1 ออกมาเป็น heterozygous A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กแล้วเอาผสมตัวเองนะครับจะได้ลูกออกมามีฟีโนไทป์เป็น9ต่อ3ต่อ3ต่อ1นะครับโดย 9 ก็คือเด่นเด่น3คือเด่นด้อย3ก็คือด้อยเด่นแล้วก็ 1 ตัวสุดท้ายคือด้อยด้อยนั่นเองทีนี้กรณีนี้สมมุติว่าถ้าข้อสอบถามว่า F1 ผสมกันในเนี้ยได้ F2 ออกมามีลักษณะก็คือฟีโนไทป์เนาะ นะครับมีฟีโนไทป์เหมือนพ่อแม่ซึ่งเหมือนพ่อแม่พ่อเป็นอะไรพ่อเป็นเด่นเด่นแม่เป็นด้อยด้อย ดังนั้น F2 เด่นเด่นเรารู้อยู่แล้วว่ามี9ด้อยด้อยเรารู้อยู่แล้วว่ามี1ดังนั้น9บวก1ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ10ส่วน16นั่นเองนะครับ10ส่วน16แต่คำตอบนี้นะครับคำตอบนี้ก็ไม่ตรงตามโจทย์ที่เขาให้มานะครับทีนี้ลองมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวอย่างที่2นะพี่กรมกำหนดให้พ่อเป็นเด่นด้อยนะครับเด่นด้อยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเด่นด้อยแม่เป็นด้อยเด่นนะครับโอเคผสมกันได้ลูก F1 ออกมาเป็น heterozygous อีกแล้ว heterozygous อีกแล้วเนาะโอเคทีนี้พอผสมออกมาเป็น heterozygous F1 ผสมตัวเองได้ F2 ครับเนื่องจากว่า F1 ของการทำในตัวอย่างที่2เนี่ยนะครับมันได้ออกมาเหมือนกับ F1 ในตัวอย่างที่1นะครับถึงแม้ว่าเราจะสลับจีโนไทป์ของพ่อแม่ยังไงก็ตามนะครับทีนี้พอ F1 มันเหมือนกันในกรณีนี้ครับย่อมได้ F2 ที่เหมือนกันย่อมได้ F2 ที่เหมือนกันก็คือเด่นเด่นเท่ากับ9เด่นด้อยเท่ากับ3ด้อยเด่นเท่ากับ3ด้อยด้อยเท่ากับ1นั่นเองทีนี้ในข้อ P ในข้อนี้เนาะเขาอยากได้ลูกที่มีลักษณะหรือฟีโนไทป์เหมือนรุ่น P พ่อเป็นเด่นด้อยใช่ไหมครับเด่นด้อยคือตัวนี้ แม่เป็นด้อยเด่นก็คือตัวนี้ดังนั้นเด่นด้อยด้อยเด่นมีอยู่ทั้งหมด6ส่วน16นั่นเองข้อนี้ก็จะมีคำตอบตรงกับข้อนี้นั่นเองดังนั้นการที่จะได้ลูกออกมามีฟีโนไทป์ในรุ่น F2 เลียนแบบ Dihybrid cross ของเมนเดลนะครับแล้วได้อัตราส่วนฟีโนไทป์เป็น6ต่อ16นะครับเราจะต้องผสมระหว่างพ่อแม่ที่มีลักษณะจีโนไทป์เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับทีนี้เด็กๆก็ต้องมาดูในข้อ choice ที่เขาให้มาว่ามันสอดคล้องนะครับวิธีการเนี้ยมันกำหนดจีโนไทป์นะครับข้อใดสอดคล้องกับวิธีการที่พี่กรมอธิบายนั่นเองทีนี้อีกกรณีถ้าเป็นไปตามกฎของเมนเดลแล้วได้ลูก F2 ออกมามีฟีโนไทป์เป็น9ต่อ3ต่อ3ต่อ1เนี่ยนะครับแสดงว่ายีนทั้ง2คู่ยีนนะครับยีนทั้ง2คู่ยีนคือยีน A และยีน B เนี่ยจะต้องเป็นอิสระต่อกันนะครับตามกฎข้อที่2ของเมนเดลเนาะ ต้องเป็นอิสระต่อกันตามกฎข้อที่ 2 ของเมนเดล ทีนี้กรณีของการทดลองของเมนเดลเนี่ยนะครับจะเป็นไปตามกฎของเมนเดลได้ยีนนะครับจะต้องอยู่คนละแท่งกันของโครโมโซมนะและนะครับต้องอยู่บนออโตโซมหรือโครโมโซมร่างกายด้วย ไม่สามารถอยู่บนโครโมโซมเพศได้ เพราะถ้าอยู่บนโครโมโซมเพศเนี่ยมันจะได้อัตราส่วนไม่เป็นไปตามนี้นั่นเองนะครับทีนี้เด็กๆเนี่ยสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปเช็คเบื้องต้นก่อนว่ามันอยู่บนออโตโซมหรือไม่ทั้ง 2 ลักษณะนะครับข้อที่ 2 ถ้าอยู่บนออโตโซมแล้วอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันหรือคนละแท่งนะครับถ้าจะเป็นไปตามกฎของเมนเดลต้องอยู่บนโครโมโซมคนละแท่งเท่านั้นโอเคเราไปดูข้อกอไก่กันครับในภาพโครโมโซมด้านบนเนาะโอเคอ่ะข้อกอไก่พี่กรมหาไว้ให้แล้วนี่สัญลักษณ์กอไก่คือตัวนี้กับตัวนี้เนาะโอเคซึ่งทั้ง 2 ลักษณะครับเด็กๆอยู่บนโครโมโซมออโตโซมนะครับแต่ดันอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันแต่ดันอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันดังนั้นโอกาสที่ยีนเหล่านี้จะเป็นอิสระต่อกันเนี่ยก็ได้แต่จะมีโอกาสได้น้อยนั่นเองอาจจะทำให้ได้อัตราส่วนไม่เป็นไปตามกฎของเมนเดลนะครับและที่สำคัญเรามาดูนะ เรามาดูข้อนี้ผสมระหว่าง ปีกแมลงหวี่ปีกยาวคุมลำตัวเป็น wild type dominant นะครับพี่กรมกำหนดให้มันเป็นตัวเด่นเนาะเพราะมันบอกว่าเป็น wild type dominant เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ก็แล้วกันตาสีแดง wild type dominant เหมือนกันก็เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ผสมกับแมลงหวี่ปีกกุดอ่ะซึ่งปีกกุดเนี่ยตรงกันข้ามกับปีกยาวคุมตัวแสดงว่าปีกกุดต้องเป็นลักษณะด้อยครับตาสีม่วงตรงกันข้ามกับตาสีแดงในเมื่อตาสีแดงเป็นลักษณะเด่นแสดงว่าตาสีม่วงเป็นลักษณะด้อย B เล็ก B เล็กเห็นไหมลูกข้อนี้นะครับทุกคนเป็นการผสมระหว่าง พ่อที่เป็นเด่นๆแม่ที่เป็นด้อยๆดังนั้นกรณีนี้เราจะได้ลูกรุ่น F2 นะครับที่มีฟีโนไทป์เป็นเด่นๆแล้วก็ด้อยๆนะครับจะเท่ากับ10ส่วน16จะไม่เท่ากับ6ส่วน16ดังนั้นข้อนี้ผิด2 step เลยนะครับ step แรกก็คือผสมกันแล้วนะครับอัตราส่วนที่เหมือนฟีโนไทป์ที่เหมือนรุ่น P generation ปรากฏว่าได้10ส่วน16ไม่ได้6ส่วน16และอีกอย่างหนึ่งคือยีนทั้ง2ดันอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันโอกาสที่จะ เป็นไปตามกฎของเมนเดลก็จะเป็นไปได้ยากนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูข้อขอไข่ข้อขอไข่เนี่ยนะครับอ่ะเบื้องต้นเด็กๆไปเช็คก่อนว่ายีนอยู่บนโครโมโซมออโตโซมหรือเซ็กโครโมโซมหรือไม่เนาะนะครับลักษณะ yellow body นะครับกับลักษณะสีตานะครับซึ่งพี่กรมดูไว้แล้วในภาพเนาะข้อขอไข่นี่นะครับขอไข่ทั้ง2ยีนอยู่บนโครโมโซม X ทั้งคู่นะครับอยู่บนโครโมโซม X ทั้งคู่นะทีเนี้ยยีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศจะไม่สอดคล้องกับการทดลองของเมนเดลนะครับจะไม่สามารถเข้าสู่กฎข้อที่ 2 กฎการรวมกลุ่มกันอย่างอิสระของเมนเดลได้นะครับเพราะว่าการกำหนดเพศในแมลงหวี่มันไม่เหมือนกันเนาะเพศในเพศผู้เพศเมียเนี่ยมันไม่เหมือนกันก็เลยทำให้เวลาเราผสมกันแล้วมันจะไม่ได้อัตราส่วนฟีโนไทป์เป็น9ต่อ3ต่อ3ต่อ1ตามที่เมนเดลศึกษาเนาะแมลงหวี่เพศผู้จะกำหนดเป็น XY แมลงหวี่เพศเมียจะกำหนดเป็น XX เห็นไหมครับว่าจำนวนโครโมโซม X มันมีไม่เท่ากันแล้วนะครับในทั้ง2เพศโอเคอ่ะดังนั้น เรา เราตัดข้อนี้ไปเลยนะ เราตัดข้อขอไข่ อีกอย่างหนึ่งสมมติถ้าเรามาพิจารณาจีโนไทป์ของเขาเนาะ yellow body กับ white eye กับอีกตัวหนึ่งเนาะผสมกับสีเทาอ่ะซึ่งเขาบอกว่าเป็นเด่น กับสีตาสีแดงก็เป็นเด่น แสดงว่านะครับสีเหลืองตรงนี้ตรงกันข้ามกับสีเทา ในเมื่อสีเทาเด่นแสดงว่าสีเหลืองด้อย ก็มีจีโนไทป์เป็น A เล็ก A เล็ก สีขาวนะครับกับสีแดง สีแดงเป็นเด่น สีขาวก็ต้องเป็นด้อยก็คือ B เล็ก B เล็กนะครับอ่ะแสดงว่าสีเทาเป็นอะไรครับ เป็นเด่น ตาสีแดงก็เป็นเด่นนะครับ ดังนั้นข้อนี้ครับเหมือนกัน ข้อนี้เหมือนกันกับข้อ 1 เลย คือเป็นการผสมระหว่างอะไรครับ ผสมระหว่างอ่ะด้อยด้อยกับเด่นเด่นนั่นเองก็คือสอดคล้องกับตัวอย่างข้อนี้เนาะด้อยด้อยเด่นเด่นนะ ดังนั้นหาลูก F2 ที่มีฟีโนไทป์ออกมาเหมือนรุ่น P generation จะมีค่าเท่ากับ 10 ส่วน 16 ก็ไม่สอดคล้องกับค่า 6 ส่วน 16 ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ต่อไปข้อคอควายครับ แมลงหวี่ตาสีเวอร์มิลเลียนนะครับ ซึ่งบอกมาว่าไม่ได้บอกมาว่าเป็นเด่นเนาะ ปีกยาวคลุมตัวเป็นเด่น ปีกยาวคลุมตัวเป็นเด่น เราเขียนก่อนเลยเป็น B ใหญ่ B ใหญ่นะครับ กับแมลงหวี่ตาสีแดง อ่ะเขาบอกว่าเป็นเด่น ดังนั้นกำหนดเลยครับว่าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ แสดงว่าตาแบบสีเวอร์มิเลียนเนาะจะเป็นลักษณะด้อยนะครับ กับปีกกุดตรงนี้ตรงกันข้ามกับปีกคลุมตัว ในเมื่อปีกคลุมตัวเป็นเด่นแสดงว่าปีกกุดเป็นด้อย B เล็ก B เล็กข้อนี้ครับกำหนดจีโนไทป์ออกมาเป็นอะไรครับ เป็นเด่นด้อยนะครับ เป็นเด่นด้อย เอ้ยเป็นขออภัยครับ เป็นด้อยเด่นนะครับ ด้อยเด่นผสมกับเด่นด้อยผสมกับเด่นด้อย โอเค ข้อนี้นะครับสอดคล้องกับตัวอย่างนี้เลยนะครับ สอดคล้องกับตัวอย่างนี้เลย ซึ่งพอเราหาความน่าจะเป็นของลูก F2 ที่มีฟีโนไทป์เหมือนกับรุ่น P generation มันจะได้คำตอบออกมาเป็น6ส่วน16 ซึ่งสอดคล้องกับข้อนี้นะครับ แต่เรายังตอบไม่ได้ครับเด็กๆ แต่เรายังตอบไม่ได้ เราต้องไปดูก่อนว่ายีนทั้ง 2 ยีนเนี่ยอยู่บนโครโมโซมออโตโซมหรือเปล่า และอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันหรือคนละแท่งเนาะข้อคอควายพี่กรมหาไว้ให้แล้ว ปรากฏว่าข้อคอควายเนี่ยอยู่บนโครโมโซมคนละแท่งนะครับ แต่ดันไปอยู่บนโครโมโซม X อีกแล้ว ดังนั้นข้อนี้ไม่สามารถตอบได้ครับเพราะมันอยู่บนโครโมโซม X นะครับผิดนั่นเองเห็นไหมถึงแม้ว่าเราได้อัตราส่วนที่ถูกต้องแล้ว แต่มันดันไปอยู่บนโครโมโซม X นะครับโอเค ต่อไปข้ององูครับ ข้ององูนะครับแมลงหวี่ตัวสีเทาอ่ะเขาบอกว่าเป็น wild type dominant ก็จะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ ตาสีม่วงไม่ได้บอกมาว่าเป็น dominant เนาะกับแมลงหวี่ตัวสีอีโบนีนะครับอ่ะซึ่งเป็นลักษณะด้อยคือ A เล็ก A เล็ก กับตาสีแดงซึ่งเป็นลักษณะเด่นนะครับ ดังนั้นเด่นก็คือ B ใหญ่ B ใหญ่อ่ะโอเค แสดงว่าตาสีม่วงตรงข้ามกับตาสีแดง ตาสีม่วงก็จะเป็นลักษณะด้อยนะครับ ก็จะเป็น B เล็ก B เล็กอ่ะดังนั้นข้อนี้เราได้จีโนไทป์ในข้ององูแล้วนะครับ ข้ององูมีจีโนไทป์ว่าอะไรเอ่ยนะครับ ก็คือเป็นเด่นด้อยผสมกับด้อยเด่นผสมกับด้อยเด่นเนาะโอเค ดังนั้นได้ลูกรุ่น F2 ออกมาที่มีลักษณะ ฟีโนไทป์เหมือนกับในรุ่น P generation เท่ากับ 6 ส่วน 16 นั่นเองนะครับ ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องเนาะอัตราส่วนตรงกัน แต่ก็ต้องไปเช็คเหมือนกันว่ายีนทั้งสองอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน หรืออยู่บนคนละแท่งของโครโมโซม และต้องอยู่บนออโตโซมด้วยนะครับ ไปเช็คครับข้ององูอ่ะงองูพี่กรมหามาให้แล้วก็คือตัวนี้นั่นเองงองู กับอีกอันหนึงก็คือตรงนี้นั่นเองงองูนะครับโอเค โดยยีนทั้งสองยีนอยู่บนออโตโซมทั้งคู่ครับโครโมโซมร่างกาย แล้วก็โครโมโซมต่างต่างแท่งกันเนาะนะครับข้อนี้สอดคล้องและเป็นไปตามกฎของเมนเดล ข้ององูจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับข้อนี้ค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเด็กๆไม่แม่นนะครับเรื่องของการทำ dihybrid cross ของเมนเดลนะครับก็จะ ตีความข้อโจทย์ข้อนี้ได้ยากมาก และอีกอย่างหนึ่งข้อนี้หนูเด็กๆทุกคนจะทำข้อสอบได้เร็วขึ้น ถ้าเด็กๆจำอัตราส่วนฟีโนไทป์นะครับในรุ่น F2 ของการทำ dihybrid cross ได้ แล้วก็จำนะครับว่า 9331 มันคืออะไร เด่นเด่นเด่นด้อยด้อยเด่นด้อยด้อยเนาะก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับลดระยะเวลาในการทำข้อสอบได้มากขึ้นนั่นเอง เป็นไงครับ ถ้าได้เทคนิคดีๆในการทำข้อสอบข้อนี้ อย่าลืมกดหัวใจให้กำลังใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจมากับพี่กรมด้วยนะครับแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆคนไหนที่เทพันธุศาสตร์ไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเผื่อจะได้มีความหวังขึ้นมาบ้างนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามพี่กรมเอาไว้นะครับเพื่อรับชมข้อสอบข้ออื่นต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ